อะไรต่างๆ ซึ่งดิฉันก็คิดว่าพวกเนี้ยมันเป็นกระบวนการทำงานที่เวลาเราทำงานไปมีข้อบกพร่องเราก็ต้องแก้ไขไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นปกติอยู่แล้วนะคะมี bookmark ไอ้พวกนี้ก็เป็นเทคโนโลยีต่างๆ ที่เราเข้ามาใช้นะคะนอกจากใช้เทคโนโลยีแล้วเครื่องมือในการวัดประเมินผลของเราก็จะมีความหลากหลาย ก็คิดว่าน่าจะเช่นเดียวกันนะคะ ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับธรรมชาติของรายวิชาด้วยนะคะ บางวิชาก็เป็นปฏิบัติ บางวิชาก็เป็นสอบอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปก็จะมีการคัดกรองนักเรียนค่ะ เวลาที่คุณครูส่งผลการเรียนต่างๆ ในแต่ละระดับมานะคะ คุณครูวิรยุทธ์ก็จะมีหน้าที่เป็นระบบทะเบียนเนาะก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับผลการเรียน เกี่ยวกับความถนัดเกี่ยวกับสมรรถนะ เกี่ยวกับศักยภาพอะไรต่างๆ ของนักเรียนที่คุณครูประเมิน แล้วก็วัดผลเข้ามาส่งอยู่ในฐานข้อมูล database ของคุณครูวิรยุทธ์นะคะ จากนั้นคุณครูวิรยุทธ์ก็จัดกลุ่มนักเรียนได้กลุ่มเก่งกลุ่มกลางกลุ่มอ่อนกลุ่มเก่งกลุ่มกลาง มีความถนัดมีความสามารถทางด้านไหน แล้วก็จะส่งเสริมความเป็นเลิศนะคะ กรณีที่โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศต่างๆ เราก็จะมี output ออกมาให้ ตามที่ท่านรองอัครเจตได้นำเสนอไปเมื่อเช้านะคะ แน่นอนว่านอกจากมีกลุ่มเก่งกลุ่มกลางที่เราส่งเสริมพัฒนาความสามารถของเขาไปแล้ว อย่างที่คุณครู ยุพดีหัวหน้ายุพดีบอกว่ากลุ่มอ่อนเราก็จะไม่ทิ้งเหมือนกันนะคะ กลุ่มอ่อนแล้วก็
สวัสดีครับบรรยากาศการศึกษาดูงานของ
พัฒนาแล้วก็ซ่อมเสริมศักยภาพของเขานะคะ ซึ่งกระบวนการตรงนี้นะคะเราก็จะเห็นได้จาก
บุคลากรฝ่ายวิชาการโรงเรียนประสาทวิทยาคารนะครับ ที่โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย
นักเรียนมีผลการแข่งขันอะไรต่างๆ เพิ่มขึ้นนะคะ
ตอนนี้เป็นการบรรยายของการ
ส่งเสริมนักเรียนตามแผนปฏิบัติการโครงการต่างๆ
วัดผล ประเมินผลนะครับ
ที่เราได้วางแผนในตัว P ไว้นะคะ
การดูงานนำโดยท่านผู้อำนวยการนะครับ
แล้วก็วัดประเมินผลตามบริบท
ธนสกินดาศรีแล้วก็ท่านรองเสียยิ่งนะครับ
คำว่าตามบริบทเนี่ยก็คือมีทั้งตามธรรมชาติของรายวิชา ตามความจำเป็นเฉพาะบุคคล เช่น นักเรียนบางคน อาจจะมีความต้องการพิเศษเป็นนักเรียนเรียนรุ่ง
ขอบคุณโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยนะครับ